เมื่อวันพุธที่ 1 มิถุนายน 2559 สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ในนามของเครือข่ายองค์กรบริหารงานวิจัยแห่งชาติ มหาวิทยาลัย Khon Kaen และกระทรวงสาธารณสุข จัดงานแถลงข่าวโครงการวิจัยท้าทายไทย ประเทศไทยไร้พยาธิใบไม้ตับ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุข และมหาวิทยาลัย Khon Kaen พร้อมกันนี้ยังมีการแถลงความร่วมมือ และการสนับสนุนการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาวสุกัญญาธีรกูลเลิศ เลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ศาสตราจารย์กิตติคุณ นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพ ประธานกรรมการบริหารสภาวิจัยแห่งชาติ รองศาสตราจารย์ดร.กิติชัยไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณรงค์ขันตีแก้ว หัวหน้าโครงการ CASCAP มหาวิทยาลัย Khon Kaen ขึ้นแถลง ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน และประชาชนทั่วไปกว่า 150 คน โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณห้องออคิดบอลรูม โรงแรมพูแมน Khon Kaen สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ได้สนับสนุนอุดหนุนการทำกิจกรรมส่งเสริม และสนับสนุนการวิจัยแก่มหาวิทยาลัย Khon Kaen เพื่อดำเนินการตามแผนกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย โครงการวิจัยท้าทายไทย ประเทศไทยไร้พยาธิใบไม้ตับ ภายใต้แผนวิจัยโครงการวิจัยท้าทาย ประจำปีงบประมาณ 2559 โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณรงค์ขันตีแก้ว สังกัดมหาวิทยาลัย Khon Kaen เป็นผู้บริหารจัดการโครงการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ทั้งในระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิอย่างครบวงจร โดยเริ่มต้นที่ระดับปฐมภูมิตัวอย่างเช่น จะมีการพัฒนาเรื่องการวินิจฉัย และรักษาโรคพยาธิใบไม้ตับ พัฒนาชุดตรวจปัสสาวะ การรักษาทันที หลังจากทราบผลของการวินิจฉัย มีการพัฒนาเรื่องปลาปลอดพยาธิ มีการกำจัดพยาธิในสัตว์รังโรค โดยเฉพาะสุนัขและแมว รวมทั้งมีการจัดระบบการกำจัดสิ่งปฏิกูล ซึ่งทั้งหมดจะนำมาซึ่งความพยายามในการตัดวงจรชีวิตของพยาธิใบไม้ในตับ มีการนำหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อให้เด็กและเยาวชน รู้จักพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี และมีวิธีปฏิบัติตัวไม่ให้เสี่ยงกับโรคมาใช้ในการเรียนการสอน ส่วนในระดับทุติยภูมิ จะมีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงด้วยเครื่องอัลตราซาวด์และในระดับตติยภูมิ จะมีการพัฒนาเรื่องการรักษาโรคมะเร็งท่อน้ำดี และการรักษาแบบประคับประคอง เพื่อดูแลกลุ่มผู้ป่วย รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดมากยิ่งขึ้น โดยการทำงานทั้ง 3 ระดับถูกเชื่อมด้วยระบบฐานข้อมูล CASCAP 2 ซึ่งจะทำให้ระบบสามารถกระจายขอบเขตจากเครือข่ายโรงพยาบาลที่มีอยู่เดิม ขยายไปทั่วภาคอีสานเป็นต้น